เป็นกำลังใจให้คุณสวัยหน่อยนะคะเนาะอยากให้เขาจบก่อนสิ้นปีนะ ตกอีกแล้วนะคะฝนตกแรงแล้วนะ มืด เริ่มมืดตื้อๆนะคะ ตกแรงอีกแล้วนะคะ บ่าวสองสาวๆไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะบ่าวสอง สาวๆไปหมดแล้วนะคะนี่ค่ะยังมีคุณนาฏแฟมิลี่อีกหนึ่งคนนะคะ พี่แหม่มก็บอกเขาไปสิว่าพี่แหม่มโสด <laughs> อุ้ยเขาไม่เอาแหม่มหรอกคุณนาฏแฟมิลี่ แหม่มโสดจริงอะนะแต่แหม่มก็บอกไปแล้วไงว่าแหม่มอยู่บนคาน แหม่มอยู่บนคานนะจ๊ะ นาฏแฟมิลี่ว่าโสดนะคะบ่าวสองกับสาวไม่อยู่แล้วนะคะคุณสวัยก็หัวเราะนะคะคุณกฤษขอบคุณมากค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะ วันนี้เอาหัวใจมาฝาก2ดวงนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณกิตขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้วันนี้นะก็เหลืออีก2 นาทีแหม่มก็จะลงแล้วนะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะคะ เนาะ คุณสมบูรณ์ใครไม่มีแฟนมาอยู่สมาคมคนโสดกับผมได้นะคะคุณสมบูรณ์บอกนะคะคุณง้อปาก็ส่งสติกเกอร์มาค่ะคุณบัวส่งสติกเกอร์3ดวงค่ะคุณสวัยก็หัวเราะมานะคะ คุณง้อปาก็ส่งสติกเกอร์3ดวงนะคะคุณสวัยก็สวัสดีคุณง้อป่าครับ คุณง้อป่าส่งสติกเกอร์3ดวงค่ะบ่าวสองก็สวัสดีคุณกิตครับบ่าวสองส่งหัวใจตาโตค่ะคุณสมบูรณ์คนโสดต้องตลอด24 ชั่วโมงนะครับไม่ใช่โสดแค่แป๊บเดียว <laughs> อยากบอกนะคะคุณสมบูรณ์แหม่มก็โสดนะแต่แหม่มเผอิญแหม่มติดกาวที่บนคานแล้วไง มันเลยลงไม่ได้นะคะคุณสมบูรณ์แหม่มก็โสดจริงแหละแต่แหม่มติดกาวที่คานแล้วเลยไม่ได้ลงมานะคะคุณสมบูรณ์นะ คุณสวัยป้าแหม่มครับเดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อ น้ำบูดูก่อนนะเบื่อกับอาหารเมืองนอกประเภทบะหมี่จ้าเอ้าแล้วไม่รอกินคั่วกลิ้งของน้องวิกเหรอ คุณสวัยบ่าวสองเก่งขึ้นแล้วแบบนี้แหละบ่าวสองสนุกสนุกกันจ้ะนะคะคุณบัวรับสมัครไหมคะหนุ่มหนุ่ม บัวก็โสดนะคะกำลังหาคนนอนกอดอยู่ ช่วงนี้อิงแลนด์หนาวมากค่ะหนาวมากนะคะคนหล่อๆขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะคนหล่อๆนะ คนสอหล่อ อ๋อคนสอหล่อนะคะไม่ใช่คนหล่อๆนะขอบคุณค่ะคนสอหล่อนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะเอาหัวใจมาฝาก2ดวงนะคะวันนี้นะคะขอบคุณนะคะคุณง้อป่านะ คุณหมอปลาก็สวัสดีครับ คุณสวัยครับบ่าวสองจะอาสาไปก่อนให้ครับ ถ้าหนาวหนาวนะครับ คุณบ่าวสองนะ บ่าวสองกับสาวบัวบอกว่าหนาวหนาว คุณสวัยคุณบัวครับ คุณบัวประกาศขนาดนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าไออุ่นใครก็ต้องการนะ ขอให้คุณบัวเจอคนที่รักคุณบัวเร็วๆนะครับ <laughs> บ่าวสองก็คนสอรอสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณปอแดง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ คุณปอแดงนะคะ คุณสมบูรณ์ก็สวัสดีคุณบัว คุณสมบูรณ์บอกคุณบัวโสดแบบไหนครับผม คุณแหม่มครับ เดี๋ยวเอาเลื่อย ไปเลื่อยคานลงมาครับผม เลื่อยลงมามันก็ออกไม่ได้หรอกนะ เพราะมันติดกาวอยู่ มันจะออกไปได้ยังไง ใช่ไหม คุณสมบูรณ์มันติดกาวอยู่ ใช่ไหมตัวแม่มาติดกาวอยู่ก็คาน คุณเลื่อนคานลงมามันก็ติดอยู่ก็คานอยู่อย่างนั้นแล้วมันออกไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมคุณสมบูรณ์ ปอแดงก็สวัสดีบ่าวสองค่ะปอแดงสวัสดีคุณสมบูรณ์ค่ะ คุณสอรอสวัสดีครับ พี่ปอแดงค่ะ คุณธนงสวัสดีครับ คุณปอแดงนะคะฝนตกแล้วนะคะ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยเห็นไหมเริ่มตกอีกแล้วนะ มืดตื้อๆเลยนะ บ่าวสองสวัสดีพี่ปอแดงครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ เป็นเวลาลงแล้วเนาะเดี๋ยวแหม่มให้ต่อเวลาให้คุณปอแดงสัก2 นาทีเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวต่อเวลาให้คุณปอแดงสัก2 นาทีนะคะ